Wow!
Wow!
ตั้งแต่เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ ว่าวิวัฒนาการการ สายมูเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องน่าขำน่ากลัวน่าตลก แต่แล้วที่น่าอดสูใจก็คือว่า สวยหรือซวย เพราะว่าแท็กซี่เขายังตกใจกลัว เขามองดูไม่รู้ว่าหน้าคนหรือหน้าผี เพราะฉะนั้นกลายทำอะไรก็ตาม ถ้าทำแบบดั้งเดิมแบบโบราณเขาก็จะแตะกันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็เป่าเสกอะไรก็ว่าไปแต่นี่ลงกันเปลืองทองมากเลย น่าจะเป็นทองไปทั้งแผ่น แล้วกลางค่ำกลางคืนเนี่ยใครเห็นอย่างนี้ก็ต้อง ไม่นึกว่าคนก็แล้วกัน กลายเป็นลงนะหน้าทองเป็นนะหน้าผีไป เพราะฉะนั้นก็ต้องทำอะไรอย่าให้มันเกินเลย อย่าทำเกินที่ว่าสมัยก่อนก็ทำกันมาแค่นั้นก็แย่อยู่แล้ว งมงายมากอยู่แล้ว พอมาอย่างนี้เข้า ไม่ใช่งมงายแล้ว ปัญญาอ่อนเลย ทั้งคนทำทั้งผู้ที่ไปทำ ก็ไปให้เขาทำก็ คิดอะไรกันไม่ได้ซะเลยว่า น่าจะสวยจะงามเนี่ย โบราณเขาว่า คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลรวยทาน ไม่ใช่เพราะบ้านโต นั้น คนจะงามเนี่ย งามที่น้ำใจบ้าง อย่าไปงามที่หน้าจนหน้าเละ อย่างนี้เขาเรียกงามหน้า ทำซะจนงามหน้า และไม่ได้หน้างาม เพราะนั้นเมืองไทยเราเนี่ย เอาละมันเป็นถึงยุคที่เจริญก็สุดขีด งมงายก็สุดขีดตามไปด้วย เพราะฉะนั้นขอให้ งามน้ำใจกันบ้าง อย่าเอางามหน้าตา จนกระทั่งเปาะหน้าพอกหน้า จนเป็นหน้าอะไรไปแล้ว ขอให้กลับมามีสติปัญญากันใหม่เถอะนะ ญาติโยม